และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Bake and More Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่ในอำเภอแกลงอยู่แถวแถวเนินหย่องนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งเครื่องดื่ม มีเป็นขนมต่างๆ มีเค้กด้วยนะคะ แล้วก็พวก toast รวมไปถึงมีอาหารด้วยนะคะ ใครที่หาคาเฟ่เที่ยวในอำเภอแกลงที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ แนะนำเลย น้ำอร่อยมาก บรรยากาศก็ดีร่มรื่นมากๆนะคะ มีแบบต้นไม้เยอะมากๆเลย แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก สาวๆหนุ่มๆคนไหนที่แบบว่า อยากจะหารูปที่ถ่ายรูปชิคๆนะคะ ที่นี่เลยค่ะ แนะนำเลย Bake and More Cafe ค่ะ นะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากจริงๆ จริงมาก ตั้งแต่เข้าร้านยันแบบเข้ามาในร้าน ฝั่งตรงข้ามด้านนู้นก็สามารถข้ามไปถ่ายรูปได้ด้วย จะถ่ายหน้าห้องน้ำก็ได้ตามสบาย มีbackground backdrop โอ้โห หลายแบบเลยให้ สาวๆหนุ่มๆเข้าไปหาที่ถ่ายรูปชิคๆกัน อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ
อืมมาไหมมาอำเภอแกลงต้องมา Bake and More